กองทัพบกทันกระแส เขาเอาเอกสารมาเผยแพร่ค่ะคุณผู้ชม เป็นเอกสารข้อตกลงไทยกัมพูชาที่เราลงนามร่วมกันเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เอกสารฉบับนี้แสดงให้ได้เห็นชัดเจนนะคะว่าบริเวณที่ชาวกัมพูชามาประท้วงเย้ยวเย้ยวแล้วก็มารื้อรั้วลวดหนามของไทยเนี่ยนี่คือเขตอธิปไตยไทยร้อยเปอร์เซ็นต์ มันไม่มีจุดไหนเลยที่ทับซ้อน มันเป็นของประเทศไทยค่ะ เอกสารฉบับนี้นะคะ แสดงแผนผังลักษณะภูมิประเทศที่ตั้งหลักเขตแดนที่ สี่สิบสอง แล้วก็ สี่สิบสาม ได้จากการสำรวจเป็นชุดสำรวจร่วมกันทั้งไทยและกัมพูชา
ครับ
ลายเซ็นที่ว่านี้ลายเซียงลี วันนี้ยังอยู่ดีปะ
ไง มึงจะบอกเขาปลอมลายเซ็นมึงได้ไง เนี่ย มึงเซ็นไว้แล้วนี่